ครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีตัวเมีย ที่ดีๆแล้วชอบกินไข่ นี่ครับ ผมใช้วิธีแก้ปัญหาอย่างนี้เลยครับ ผมลองมาหมดแล้วนะครับ ใช้ไข่ปลอมอะไรตัดปาก ก็บางหายพับเดียวบางทีมันก็ ลืมพับเดียวก็เอาอีกแล้วครับ ผมไม่ใช้อย่างนี้เลยครับ ใส่กรงไก่ไข่ แล้วก็ทุบไอ้ตรงนี้ให้มันแบน ไข่มันจะได้ไหลออกมาไหลออกมาข้างนอกเนี่ยครับ เพื่อมันให้มันจิกไม่ถึง ถ้ามันคาอยู่อย่างเงี้ย ตรงร่องเนี้ย มันจะจิกถึงครับ ทีนี้ผมพอมันไข่ออกมาปุ๊บ ผมก็ จะไปเข้าตู้ฟัก ซึ่งจะจับแยกไว้ ไข่ออกมาช่องไหนช่องไหนเขาจะแยกไว้ เนี่ยครับ ใช้วิธีนี้เนี่ยชัวร์ที่สุด แล้วพอนั้นก็เอาไปเข้าตู้ฟักเอา ผมใช้วิธีจับกดทับเอานะครับ นี่เป็นแม่พวกแม่พม่า โอเคครับ สวัสดีครับ